คนส่วนใหญ่นะคะคุณฮอบบี้ขาหลังล้างหน้าเนี่ยจะต้องการให้ผิวของเราอะรู้สึกแห้งเอียดๆอันเนี้ยไม่ดีนะไม่ถูกต้องนั่นแสดงว่าหลังล้างหน้าผิวเราแห้งขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนของการทำความสะอาดผิวหน้านะคะ cleansing น้ำนมนะคะจะช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจดนะคะแล้วก็อ่อนโยนต่อผิวคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวของคุณด้วยนะคะหลังล้างหน้าผิวหน้าจะไม่แห้งไม่ตึงไม่เอียดนะคะ
อันนี้เป็นเป็น milk ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเนื้อน้ำนมนะคะบางเบาไม่หนักหน้า
แล้วถ้าใช้ cleansing ตัวนี้แล้วจะต้องแบบมี cleansing water อะไรทับอีกไหมคะ
ตัวนี้ตัวเดียวได้เลยนะคะคุณฮอบบี้คะแต่ว่าเน้นล้างสองรอบถ้าลูกค้าที่มีอายุ สี่สิบ อัพขึ้นไปนะคะแนะนำให้ใช้เป็นตัว cleansing milk ค่ะเขาจะสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับเซลล์ผิวของเราได้ดียิ่งกว่า
cleansing milk ที่แบบเป็นแบบปั๊มๆออกมาเป็นน้ำนมขาวๆไปเลย
ใช่เลยค่ะมันจะดีต่อสุขภาพผิว
ปกติที่บี้ใช้อยู่จะใช้เป็นแบบ cleansing oil อย่างเดียวแล้วพอไหมคะ
นำแนะนำให้ใช้เป็นตัว cleansing oil ก่อนเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยเขาจะเหมือนกับแบบใช้น้ำมันล้างน้ำมันน่ะจะได้ดีกว่าแล้วก็ตบด้วยมิลตัวนี้
แล้วก็ค่อยล้างน้ำเปล่าหรือว่าโฟมล้างหน้าตาม
เป็นน้ำเปล่าได้เลย
ที่ตะกี้บอกว่าล้างแล้วผิวไม่เอี๊ยดคือแสดงว่าล้างแล้วเครื่องสำอางออกหมดผิวไม่แห้งแบบไม่แห้งตึงใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะถ้าหลังล้างหน้าเนี่ยถ้าผิวของคุณรู้สึกเอียดเนี่ยนั่นแสดงว่าผิวแห้งนะเขาดึงความชุ่มชื้นออกจากผิวเราไปในตัวด้วยใช่เลยค่ะนี่ค่ะคุณฮอบบี้ค่ะหลังล้างหน้าเสร็จนะคะผิวจะมีความนุ่มเด้งแบบนี้จะไม่แห้งเอียด
อืม ซึ่งไม่ดี อืม